คนที่จะมาหัวเราะด้วยกันไม่สำคัญเลยว่าเขาเป็นใคร คนที่จะอยู่เมื่อฉันร้องไห้ฉันรับได้เพียงแค่เธอเมื่อใจฉันลึกลึกเชื่อมันในใครสักคน แม้บางทีเหตุผลมันไม่มี ไม่เคยคิดด้วยซ้ำรับรู้แค่ความหวังดี ครั้งนี้มันอบอุ่นหัวใจ
ผมขอเปิดกระจกได้ไหมครับคุณโมย่า
อืมได้สิ งั้น ฉันให้นายลงตรงนี้ก่อนนะ แถวนี้มีที่นั่งร่มๆให้นั่งรอฉันอะ แล้วเดี๋ยวฉันคุยธุระเสร็จแล้วจะรีบมารับ
ครับ
หรือว่าไอ้ประภาส มันจมทะเลตายตามไอ้นทีไปแล้ว มันก็หาศพไม่เจอ แต่ก็อย่าได้ประมาทนะ ตามมันต่อไป จนกว่าจะแน่ใจได้ว่ามันตายจริงๆ ฉันจะล้างเลือดพวกแก ออกจากบริษัทนี้ให้หมด แม้แต่กลิ่นที่ติดอยู่กับขี้ข้าของพวกแก ฉันก็จะกำจัดให้หมด เอ็ม ที Construction จะต้องเป็นของลูกชายฉัน
คุณครับ คุณครับ คุณเป็นอะไรไหมครับ
ผมผมปวดหัวครับ
อ๋อเอ่อ แต่คุณจะมานั่งเกะกะตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเจ้านายผมว่าถ้ายังไงเดี๋ยว คุณไปนั่งเอ่อตรงตรงนู้นก่อนดีไหมครับมาลุกไหวไหมครับเดี๋ยวผมช่วย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับผมผมผมลุกไหวครับไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับท่าน
ท่านไหนครับ
เออ เออ ไม่มีอะไรครับผมว่าผมคงจำคนผิดถ้ายังไงเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นก่อนนะครับ
ได้ครับ
BugAboo อินเตอร์